สวัสดีครับกับผมนายกฤษดาแก้วกล้านะครับ วันนี้จะมาแนะนำการเขียนโปรแกรม วัดอุณหภูมิด้วยเทอร์โมมิเตอร์ชนิด NTC นะฮะ ก่อนอื่นเราเปิดโปรแกรม Proteus ก่อนนะ ครับเราจะมาทำการเลือกบอร์ดนะฮะ เป็น Arduino Nano นะครับ เราจะวางไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราเลือกไปที่LED นะครับ เป็น LED สีฟ้านะครับ ผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ ใช้ทั้งหมด 4 ดวงนะครับ เป็น 4 step นะครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นตัวต้านทานนะครับ ตัวต้านทาน 3 วัตต์ 220 โอห์มนะครับ เช่นกันนะครับ 4 ตัวนะครับ R1 นะครับ R2 แล้วก็ R3 ครับ สุดท้ายนะครับ R4 เราจะตั้งให้มันตรงกันนะครับ เพื่อจะมันจะง่ายในการลากเส้น โอเคครับ ต่อไปเป็นกาวนะฮะ เพื่อจะมันให้มันครบวงจรนะ กาว ตั้งตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ เราจะมาทำการลากเส้นนะครับ ผมจะลากจากขา D5 นะครับ ซึ่งผมได้เขียนโปรแกรมไว้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ เข้าหลอด D1 นะฮะ แล้วก็ลงกาวนะครับ ต่อไปเป็นขา D6 นะครับ เข้าตัวต้านทาน R2 ผ่าน LED D2 นะครับ แล้วก็ลงกาวนะครับ ออกจากขา D7 นะครับ เข้าตัวต้านทานตัวที่ 3 นะครับ ตามลำดับเลยนะครับ มันจะง่ายต่อการเขียนโปรแกรมนะฮะ โอเคครับ ต่อไปสุดท้ายนะเป็นขา D8 นะครับ เข้ากับตัวต้านทาน R4 นะครับ หลอด D4 นะครับ LED ดวงที่ 4 แล้วก็ลงกาวนะครับ วงจรหลอดของเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นฝั่ง Input นะครับ ที่เราต้องใช้ก็คือ NTC นะฮะ เป็นตัวนี้เลยนะฮะ แล้วก็ตัวต้านทานนะครับ ขอไปครับ กำหนดต้นทาน เป็น 10K แล้วกันนะครับ โอเคครับ เราต้องมีแหล่งจ่ายให้มันด้วยนะฮะ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็กาวนะครับ โอเคครับ มาต่อ NTC ของเรานะฮะ ตามลำดับเลยนะครับ แล้วก็ลงกาว เราจะจ้ำจากขา จากตรงกลางนี้กับขา A5 นะครับ โอเค ขอโทษครับ A5 นะครับ ต่อไปเป็นหน้าจอแสดงผลนะครับ โอเค D1 นะครับ โอเค รูปแบบของ Proteus ของเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นการเขียนโปรแกรมใน Arduino นะครับ ซึ่งผมได้ทำการเขียนโปรแกรมไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ NTC ก็คือขา A5 นะครับ LED 1 ก็ ต่อด้วยขา 5 LED 2 ก็ขา 6 LED 3 ก็ขา 7 LED 4 ก็ขา 8 ตามลำดับที่เราได้เขียนไว้เลยนะครับ โอเคครับ เราก็จะมาก๊อป โค้ด .hex ตรงนี้นะครับแป๊บนึงนะ โค้ด นี่เลยนะ โอเค Copy นะครับ ไปวางในบอร์ดของเรานะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราจะมารันโปรแกรมนะฮะว่ามันจะทำงานหรือเปล่า หลอดไฟจะติดหรือเปล่า หลอดไฟจะติดตามที่เราได้ กำหนดหรือเปล่า โอเคครับ หน้าจอก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ หน้าจอแสดงผล อันนี้คือ อุณหภูมิ 10.23 นะครับขณะนี้ แต่ที่เราตั้งไว้ยังไม่ถึงนะครับ ที่เราตั้งไว้ก็คือ นี่ครับ 12 ฮะ เราจะมาดูกันว่าอุณหภูมิ 12 จะทำให้หลอด LED ที่ 1 เราติดหรือเปล่านะครับ กลับไปที่โปรแกรมนะ 12 นะครับ ตอนนี้เป็น 10.23 แล้ว เราจะปรับเพิ่ม นะครับ เป็น 12 แล้วครับ ทำให้หลอด LED ที่ 1 ติดนะครับ ต่อไปตามโปรแกรมเรานะครับ คือ 13 15 15 แล้วก็ 17.5 ตามลำดับนะครับ เราจะมาดูว่า หลอดของเราติดทุกหลอดหรือเปล่านะครับ ผมเพิ่มไปเรื่อยนะติดแล้วนะครับ หลอดที่ 3 ก็ติดแล้วครับ หลอดที่เหลือให้หลอดที่ 4ติดเหมือนกันนะครับ โอเค ถ้าเรากดลด อุณหภูมิ หลอดก็จะดับนะครับ ดับเป็นทีละดวงนะครับ โอเคครับ โอเคครับ สำหรับ การเขียนโปรแกรมวัดอุณหภูมิ ด้วยเทอร์โมมิเตอร์ ชนิด NTC ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ